ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Toyota Hilux Vigo Champ
กลับสู่เบรกที่สองค่ะ ของรายการแชมป์จัดไป
ตอนนี้คุณผู้ชมครับเราอยู่กันที่ Yamaha Rev Circuit นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เป็นผมสังเกตเห็นมีคนมาเยอะมาก
ใช
คือป่กติมามอเตอร์โชว์เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับจะมีแต่หนุ่มๆมาดูสาวๆสวยๆ
ถูกต้อง
แต่ที่นี่
บอกไว้เลยว่ามีหนุ่มหล่อด้วยอ่า Race Queen นั่นเอง
และที่นี่นี่ไม่ใช่พริตตี้นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าสาวสวยหรือว่าหนุ่มหล่อที่นี่เนี่ยจะต้องมีความรู้เรื่องของการแข่งขันเรื่องของรถเป็นอย่างดี
ถูกต้อง
เขาเลยเรียกว่าเป็น Race Queen และก็ Race King
ใช่ ความรู้ต้องปึกมาก
อ่ะ
ค่ะ
จะสวยหล่อจะเก่งอะไรขนาดไหนเรา
จัดไป
จัดไป
พร้อมรูปทรงสปอร์ตสไตล์รถแข่ง และสมรรถนะที่เหนือชั้น นี่คือประถมบทแห่ง R Series ที่จะปลุกเร้าทุกสัญชาตญาณในตัวคุณ
ดีไซน์โฉบเฉี่ยว แตกต่างไม่ซ้ำใคร
ระบบโช้คจาก Öhlins Electronics และซิ่ง suspension สุดล้ำ
บาร์กว้าง ขับขี่สนุก คล่องตัวเหนือชั้นค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ในบูธหนึ่งซึ่งโอ้โหคนมากันอย่างล้นหลามนะฮะ
อลังการมากค่ะ
ต้องมาถามก่อนว่าบูธนี้คอนเซปต์คืออะไรอยู่กับพี่บีสงสุดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแชมป์สวัสดีค่ะน้องวิว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ผี
Rev Circuit Circuit คือสนามแข่งผมเข้าใจ
ถูก
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ต้องใช่แล้ว
Rev นี่แปลว่าอะไรฮะ
Rev เนี่ยไม่ได้มาจาก Revolution นะคะ แต่หมายถึง
อ๋อไม่ได้มาจากวิวัฒนาการอะไรไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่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  มาจาก Revving
เอ
ที่แปลว่าบิดใช
อ๋อมี
อเออเอ่อ
ใช่
อ้วน
อ๋อนี่ก็ Rev
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นคำว่า Rev Circuit ก็คือเป็นสนามแข่งแห่งอนาคตที่เต็มไปด้วยความเร้าใจหลาย ๆอย่าง
ความเร้าใจ
อ๋อ
นะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีนะคะหรือว่าจะเป็นการแข่งขันต่าง
ค่ะ
ๆ หรือว่ารถต่าง ๆ เนี่ยก็มารวมกันอยู่ที่นี่ จริง ๆ แล้วที่นี่เนี่ยไม่ได้เป็นสนามแข่งเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
อ่า
แต่เป็นมอเตอร์ไซค์ทางเรียบ มอเตอร์ไซค์แบบมอเตอร์ครอส
ในน้ำ
ในน้ำก็มีค่ะคุณแชมป์โอ้โหก็อยากให้มาดูกัน
ครับผม แล้วในฐานะคนกีฬาผมชอบมาก
ค่ะ
เพราะว่าเสื้อนักกีฬานี่อันนี้คือตัวแข่งจริงดูได้จากนี่ฮะ
นี่เลย
ใช่ใช
ที่บอกว่าที่บอกว่าเข่ากับพื้นต้องสีกันตอนเข้าโค้ง
่ ใช่นี่ของเดชา
นี่เลย
นี่ของเดชา
นี่เดชาไกรศาสตร์นะฮะ
ลายนี้เลย
คุณคุณผู้ชมดูฮะ
ของจริงของจริง
นี่นี่ของจริงแน่นอนนะครับโอ้โห คุณวิวฮะ
เจ๋งมากสามารถมาดูได้ที่บูธนี้ แล้วบูธนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะพี่บี
วันนี้นะคะก็เราออกแบบมาให้มันมีไม่ว่ามันจะเป็น
ค่ะ
circuit แต่ว่าด้วยความมันเป็นยามาฮ่าด้วยเนี่ยเราก็เลยออกแบบให้มีความเป็น artistic รวมตัวกันอยู่ด้วยเพราะว่า
ค่ะ
ความการออกแบบรถของยามาฮ่าเนี่ยมันมี concept ว่าเป็นมันเป็น the art of engineering คือเป็น
อ๋อ
ค่ะ
จักรกลที่ยังมีความเป็นศิลปะมัน
ศิลปะของเออ
อ๋อ
ไม่ใช่แค่มี performance ที่ดีแต่มันต้องสวยงามไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบูธของเราหรือ circuit ของเราเนี่ยก็จะต้องมีความสวยงามในขณะเดียวกันก็มี performance รวมอยู่ด้วย
ครับผมและที่สำคัญที่สุดครับสิ่งที่คนที่ชอบที่บ้ามอเตอร์สปอร์ตใฝ่ฝัน
ใช
ค่ะ
่
ที่นี่จะทำให้ฝันคุณเป็นจริง
ใช่
ค่ะ
ผมฝันมาตลอด
ว่า
ว่า
ผมอยากบิดมอไซค์แบบยกล้อ
โอ้โห
วิวก็ฝันเหมือนกัน ชีวิตนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นขับแต่แบบบิดๆเฉย
มีคนบอกว่าที่นี่สามารถสานฝันคุณได้นี่ไม่รู้ผมได้ข้อมูลนี้จริงหรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวต้องจัดไปนะคะให้คุณแชมป์กับน้องวิว
<laughs>
ๆได้ค่ะ
จริงเหรอฮะ
จริงค่ะเดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ
ทั้งชุดอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมพี่บี
มุมไหนมุมไหนมุมมุมไหน
อย่างคุณแชมป์กับน้องวิวนี่ต้อง อาร์ สาม เลยแล้วกันอย่าไปขี่ธรรมดาเล็กๆไม่ต้องเอาใหญ่ๆไปเลย
อ่า โอเค
เอาใหญ่ๆ
วาย แซด เอฟอาร์ สาม
อ่ะ
โอเค
ไปงั้นเดี๋ยวไปลองดูเลยฮะ
ค่ะ
ไปเลยค่
ไปไปไป
เชิญค่ะ
ะ
นี่คุณวิวฮะ ของลอสซี่นี่เป็นนี่เขียนแล้วนะฮะเป็นไทเทเนียม นี่ของเขาเลยนะพี่
ใช่ของเขาเลยเขาที่เขามาใส่ที่บุรีรัมย์อ่ะแล้วเขาก็ก็ขอให้เขาขอยืมเขาก่อนเขาไม่ต้องให้เขากลับเอากลับ
อ๋อค่ะ
ให้เขาทิ้งไว้ก่อน
ตัวนึงอย่างนี้แพงไหมครับ
แพงมากมันก็ safety ข้างในมันมันมัน safety มากแล้วก็มันน้ำหนักเบา
แต่ของเขาคือเขาคือเขาจะเป็นไทเทเนียมหมดเลยของเขาอะไหนพี่ขออนุญาตมาดูของลอเรนโซแป๊บหนึ่ง
อ่านี่ของน้องลอน ลอนโซก็จะอีกสไตล์หนึ่ง
ลอเรนโซมะ นี่จะเป็นแบบเหมือนกับพลาสติกเลยนะ
อ่า
ขอบคุณพี่มาก
แต่ว่าพลาสติกมันก็จะแข็งแต่ว่ามันจะมีความยืดหยุ่นเยอะกว่าไทเทเนียมนิดหน่อย
อ่าอันนี้จะดูเป็นนี้ คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
นี่น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีคนมาขอถ่ายรูปด้วยเยอะที่สุด
ใช่แล้ว
ของเป็นของใคร
รอสซี่
แชมป์โลก
เก้าสมัยครับผม
แต่วันนี้ลอสซี่เราเห็นเขาบิดเยอะแล้วนะฮะวันนี้จะพาไปดู
วิวซี่ วิวจังซี่ก็ได้พี่
วิวอะไรนะ
วิวจังซี่
วิวจังสิ
ภาษาอีสาน
แปลว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
วิวซี่นะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพาไปดูฮะกับการยกล้อเป็นครั้งแรกที่มอเตอร์โชว์นี้ของวิวจัดไป
มันมากเลยพี่แชมป์
คุณ คุณผู้ชมครับเป็นไง
มันมากเหมือนจริงเลย
แล้วคุณผู้ชมฮะอันนี้ต้องบอกนะฮะว่าเป็นเครื่อง simulator หรือว่าเหมือนจริงฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะครับแต่ถ้าเกิดจะขับมอไซค์จริงๆไม่ว่าจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะฮะหรือว่า
ค่ะ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้าน
จะขับ จะขับไปโน่นไปนี่ขับไปต่างจังหวัดต้องใส่หมวกกันน็อกเลยนะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้ว
อยากจะประมาณแบบนี้คุณผู้ชมฮะมาได้นะครับในงานมอเตอร์โชว์
ค่ะ
จนถึงวันที่
ห้าเมษา
ห้าเมษายนคือวันอาทิตย์ที่ห้าเมษายนนี้คุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือเด็ดเด็ดช็อตเด็ดเด็ดที่แชมป์จัดไปในมอเตอร์โชว์ สองพันสิบห้า นี้
ใช่แล้วค่ะ
ช่วงหน้าอ่ะ
ห้ามพลาดเที่ยววี่ฮ่าได้เกริ่นไปแล้วว่าจะมีทหารเต้นยิ่งกว่าเชียร์ลีดเดอร์ซะอีกอ่าห้ามพลาดค่ะ
ทหารเต้นทหารเต้นเชียร์ลีดเดอร์ไอและเด็กอัจฉริยะยิงธนูแบบที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนคลิปเด็ดคลิปฮาที่คุณจะอึ้ง เดี๋ยวเราจัดไปช่วงหน้า
อึ้งแน่นอนเพราะว่าทหารเนี่ยยิ่งกว่าเชียร์ลีดเดอร์ซะอีก
ทำไมเหรอ
เฮ้ย
ของพี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
ดอดอดอ
ดอดอคือ
อะไรคือดอก
เด็กเด็ดเด็ด